สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาโหราโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์คำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆท่านใดสนใจดูดวงชะตาบุคคลดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับนะครับดูดวงชะตารายวันประจำในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นหกค่ำเดือนเก้าปีชวดนะครับตามปฏิทินโหร วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะครับ เพราะว่าเป็นดิถีมหาสูตร นะครับแล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะแต่ก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะ <coughs> โอเคสำหรับผู้ที่ฝันนะครับความฝันเนี่ยในขึ้นหกค่ำ ความฝันในขึ้นหกค่ำเนี่ยตัวความฝันไม่แปลว่าดีหรือร้ายประการใด อยู่ในความฝันที่เชื่อไม่ได้ นะครับแต่ความฝันที่เกิดในวันนี้ผู้ฝันต้องปกปิดนะครับ ความฝันที่ร้ายที่สุดเอาไว้ นะห้ามไปเล่าให้ใครฟังนะครับ ถ้าคุณไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยอาจจะเกิดเคราะห์ร้ายได้ ต้องระมัดระวังนิดนึง มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับถ้ายังถ้าใครยังไม่ได้นุ่งผ้ารีบไปนุ่งผ้าซะนะ ในวันเสาร์นะครับจะเกิดความเศร้าไม่ดีเกิดความทุกข์ นะครับเออเพราะฉะนั้นใส่ชุดเก่าไปก่อนนะ สระหัวใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแหล ตัดผมใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแหล ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ถือว่าดีด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวมาถึง เสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันก่อนเลย นะครับ เซียมซี ประจำในวันนี้ได้ใบที่ เซียมซี ของคุณได้ใบที่ ยี่สิบหก นะครับ โชคชะตาของท่านเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ ลำบากมีอุปสรรคในทุกทิศทุกทางนะครับ มีแรงกดดัน นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความอดทนให้มาก รักษาความดีคุณธรรมเอาไว้ รอคอยโอกาสที่ดีจะมาถึง สิ่งที่คุณคาดหวังหรือปรารถนาจะยังไม่สำเร็จสมหวัง นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องรอคอยไปอีกสักระยะ ในด้านความรักไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยกันได้ อาจจะต้องเลิกราหย่าร้างกัน ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะเกิดอุปสรรค ปัญหา นะครับ ส่งผลให้ท่านเนี่ยมีโอกาสขาดทุนได้นะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง การงานนะครับ ท่านต้องรอคอยต่อไปคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่า ท่านจะต้องตั้งใจให้มากนะครับ วันนี้คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆนะในดวงชะตาของคุณ โอเค นะครับ มาถึง ดูตามวันเกิดกันเลยนะ ดูดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันนี้ สำหรับผู้ที่ เอาสีก่อนนะครับ ชอบลืมสีเลยนะ สีทนได้ นะครับ สีในวันนี้ นะที่ไม่ดีเลยก็คือสีเขียวนะครับ เว้นสีเขียวนะ สีที่ดีประจำวันก็คือสีม่วง สีฟ้า สีดำ สีชมพู อ่า เป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเลแล้วก็สีชมพูนะครับ อัญมณีที่ดีก็คือเพชร วันนี้คุณใส่เพชรเนี่ยเม็ดยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ ดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จ นะ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับ โอเคมาถึงดูนะครับ ตามวันเกิดผู้ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด ก็คือคนที่เกิดในวันพุธ กลางวัน นะครับ รวมถึงชาวลัคนาราศี เมถุนแล้วก็กัน ชะตาชีวิตคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเลยนะ รอติดตามในช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวตัวดีนะครับ ว่าจะดีหรือร้าย ดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยนะ การเจรจาตกลงต่างๆ หรือคำพูดของเจ้าชะตา จะเกิดความเสียหายหรือสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น นะครับ ถึงแม้ว่าคุณมีเกณฑ์การพนัน เสี่ยงโชคก็ขาดทุนไม่ประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ นะชาวราศีตุลแล้วก็พฤษภ คุณจะมีรายได้ที่ดีในวันนี้ นะครับ มีโอกาสที่จะหมุนเงินดี การเงินก็จะดีขึ้น จะมีเสน่ห์ต่อคนทั่วไป นะครับ แม้กระทั่งการแต่งกาย ที่ธรรมดานะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ก็กลับเป็นที่ชื่นชมของหมู่สังคมคนทั่วไป นะครับ อย่างเช่นคุณแต่งตัวธรรมดาเสื้อคักเสื้อกล้ามคอกระเช้า ประมาณเนี้ยนะ แต่ก็บอกว่าดูดีดูสวยจังเลยอะไรเงี้ยนะนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคนที่เกิด ในวันอาทิตย์นะครับชาวลัคนาราศี สิงห์นะคุณจะมีความมั่นคงนะครับอาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ ที่ดินที่อยู่อาศัยได้แบบรวดเร็ว นะครับก็ถือว่าเป็นที่ที่ดีมีโอกาสได้ทรัพย์สินแล้วก็ได้เงินด้วยนะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับคุณต้องใช้ความอดทนให้มาก นะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆนะครับจะต้องใช้ความชำนาญเฉพาะทาง ความมีระเบียบเรียบร้อย นะจะเหน็ดเหนื่อยกับคนรอบข้างนะครับที่เป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ นะในโดยตาถ้าคุณมีบริวารเป็นผู้หญิงนี่เหนื่อยเหนื่อยมากเลย นะครับในวันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารดวงชะตาคุณเนี่ย ผู้ชายหรือผู้ใหญ่ที่เป็น ชายจะสนับสนุน นะครับและอุปการะเนี่ยนะเป็นที่พึ่งในทุกๆเรื่อง นะครับซึ่งคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็มักเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะ นะไม่ค่อยมีหางเสียงนะครับแต่ก็มีโอกาสได้พบมิตรที่ดีในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีธนูแล้วก็มีน คุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการรับฟัง การได้ยินได้ฟัง นะครับมัก ได้รับได้ยินสิ่งไรเนี่ยไม่ค่อยชัด นะครับเออในดวงชะตาฮะอะไรนะ ฮะไม่ได้ยินสมอทอล์กไม่ค่อยได้ยิน <laughs> นะให้ระมัดระวังโรคกระเพาะอาหารลำไส้สมองต่ำไปด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ ดวงชะตาคุณเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความวิตกกังวลกับปัญหาเรื่องราวทั้งเก่าและใหม่ ที่ประดังประเดเข้ามานะครับแม้กระทั่งคนรอบข้างนี่ก็นำปัญหาให้คุณครุ่นคิดอยู่เสมอ ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะเป็นบุคคลได้รับการเคารพศรัทธา นับถือที่ดีนะครับจากเหล่าอันธพาลมีคนเกรงใจคุณให้ให้ให้การยกย่อง นะครับก็ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ มีโอกาสที่จะที่จะขยับขยายด้วย นะครับในดวงชะตาก็ถือว่าเป็นผลดีนะ <coughs> โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทุดีกันเลย นะครับโดยดวงชะตาเนี่ย วันนี้นะครับดาวพระเกตก็ยังมีปัญหาอยู่นะติดพินาศอยู่แล้วก็ดาวพระจันทร์ก็ติดพินาศด้วยภายทางน้ำ นะครับเราระวังการตกน้ำตกท่านะ แล้วก็การมีแผลเรื้อรังรักษายากตั้งแต่ช่วง เช้าเป็นต้นไป นะครับเช้ามืดเนี่ยแล้วไปถึงกี่โมงล่ะไปถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีไปแล้วถือว่าดี มีโอกาสได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหรือมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร ในด้านต่างๆกับผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาดวงชะตาชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงในวันนี้อย่างที่บอกก็คือ คนที่เกิดในวันพุธกลางวันแล้วก็ชาวลัคนาราศี เมถุนแล้วก็ กันนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย วันนี้ดาวพุธไม่ค่อยดี นะครับ เพราะเป็นกาลี แต่ดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะเริ่มเดินหน้าดีขึ้น นะครับ ตั้งแต่ช่วงเพราะดวงชะตาดาวพุธเนี่ยติดพิษสุนัข อุบัติเหตุภัยทางบกต่างๆ ติดไปถึง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีไปแล้วนะครับ พอหลังจากเที่ยง สิบห้านาทีไปแล้ว นะครับ ดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะเป็นระยะที่มีความปลอดโปร่ง นะครับ มีสิ่งที่ดีจะมีความสำเร็จในกิจการต่างๆ จะมีเกณฑ์ การประสบผลความสำเร็จ นะครับ ธุรกิจการค้าการขายนี่ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยดาวพุธไม่ค่อยดีนักก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ความเสียหายต่างๆนะครับ โอเค มาต่อกันเลยมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในด้านการงานของคุณเนี่ยนะเจ้าชะตา นะครับ จะสามารถบริหารจัดการได้ ลูกน้องบริวารก็สนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาคุณดี การเงินและความรักวันนี้ถือว่าโดดเด่นมาก นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในวันนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณทำอะไรก็แต่ก็มีโอกาสที่ดี นะครับ ในด้านการงานเนี่ยนะ การงานของคุณเนี่ยเจ้าชะตาจะมีอำนาจบารมีในการบริหารจัดการ นะครับ หรือได้คุมคนประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นผลดี ส่วนในด้านการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงิน ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนในวันนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุมีดบาดกระดาษบาดอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นต้องระมัดระวังตัวให้ดี นะครับ ในด้านการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ภพพันธุการเงินก็หมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว นะครับ โดยตาคุณเนี่ยครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์การพัฒนาหรือเติบโตมาจาก คนที่ทำงานก่อร่างสร้างตัว นะครับ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีพืชสวนไร่นาการเกษตร ก็ได้ นะก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ในดวงชะตาคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยวันนี้คุณมีโอกาสได้เงินนะ ได้เงินอยู่แล้วนะครับว่าขอขอให้คุณ โชคดีแล้วกัน นะ ในด้านการงานของคุณเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนดีนะครับ การเงินได้เงินก็ดีแล้วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะครับ การงานของคุณเนี่ยถือว่าโดดเด่นมาก จะประสบผลความสำเร็จ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยแต่วันนี้ก็มีรายจ่ายมากด้วยเช่นกัน ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในเรื่อง การเงินและรายจ่ายต่างๆ ในด้านความรักเนี่ยคนรักคู่ครองเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ราศีตุลเนี่ยในด้านการงานของคุณเดี๋ยวนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานก็ได้ นะการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับคนที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือคุณเนี่ยอาจจะเป็นศัตรูนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับความรักก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่เท่าที่ควรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยนะในดวงชะตาเนี่ยบริวารวันนี้ยังไงก็ดีกับคุณ นะครับไม่ได้มีปัญหาหรือผลเสียหายใดๆ นะในด้านการงานจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในด้านการเงินเนี่ยนะ การเงินดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสได้เงิน นะครับแต่ก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยวันนี้นะครับสุขภาพร่างกายคุณก็ดีขึ้น มีโอกาสได้พบปะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนที่รู้จัก เก่าๆด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวราศีมังกร ราศีมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดีนะ คนที่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ยมัก ตีตัวออกห่าง นะครับไม่ค่อยดีในดวงชะตาของคุณเท่าไหร่นัก ส่วนในด้านการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายให้ระวังในเรื่องของคดีความด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในดวงชะตาการงานคุณจะรับการสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะ ไม่ค่อยมีหางเสียงให้การสนับสนุนในเรื่องการงานทำให้คุณได้เงิน นะในดวงชะตาของคุณส่วนในด้านความรัก นะครับในดวงชะตาของคุณก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะ นะในดวงชะตาของคุณ นะครับคู่ก็เป็นอริไม่ค่อยมีความไม่ค่อยลงรอยกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยจะขอร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลความสำเร็จ ที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วก็ระมัดระวังอาจจะมีเรื่องเสียหายปัญหากับญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องอามักเอาเปรียบหรือจะมีปัญหากับคุณ ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณนะ โอเคอันนี้ครบแล้วนะครับทั้งสิบสองราศีเดี๋ยวจะมาจับไพ่ให้ดูเพิ่มเติมนะ และคุณเลือกนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกชึบ ต่อมาใบที่สองชึบ ใบที่สามชุด โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นให้เวลา สิบวินะทำสมาธิเริ่ม โอเค ครบแล้วนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งคุณได้ฟับ เก้าเหรียญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยในด้านการงานหรือการเงินของคุณเนี่ยนะ สิ่งที่คุณทำมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว นะครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนตอบรับที่ดีมาก มีรายได้มีความมั่นคง การเงินไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ส่วนในด้านความรักของคุณเนี่ย คุณก็ยังโสดต่อไปนะ เพราะคุณเอาเวลาไปนั่นในเรื่อง การงานการเงินมากกว่านะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ สามดาบ นะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์คิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ได้ หรือหุ้นส่วนคุณจะมีปัญหา ให้ระมัดระวังในเรื่องอุปสรรคในด้านการงานหรืออาจจะตกงานนะครับ ส่วนในด้านการเงินระวังเงินจะหาย จะมีเรื่องเสียทรัพย์ ในด้านความรักเนี่ยเกิดปัญหาเกิดความพลัดพรากนะครับ เลิกลาหย่าร้างกันมีปัญหาทะเลาะกัน ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม คนที่เลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ฟัก ราชาถือไม้เท้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกดีในเรื่องการงาน ถ้าคุณกำลังมองหางานทำอยู่คุณก็จะได้งานทำตามที่ต้องการ นะครับ การเงินเนี่ยคุณจะได้เงินจากงานอยู่แล้ว นะ แต่ก็รายได้ของคุณเนี่ยมีรายจ่ายก็ยังมีอยู่ ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในด้านความรักเนี่ยจะมีเกณฑ์การเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค ท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับ หรือบูชาดวงนะโมพุทธายะ เพื่อเสริมดวงชะตาของคุณก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ